ประกาศด่วนล่าสุดนะครับเข้าไทย 100% เน้น 3 วันติดตกหนัก 30 จังหวัด สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิมและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับทุกท่านอย่าลืมกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วยผมจะมีกำลังใจมากๆซึ่งเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้วันที่ 28 มีนาคมตอนสายๆก็จะพบว่าส่วนใหญ่ท้องฟ้าปลอดโปร่งในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนยกเว้นแต่บริเวณภาคใต้บางส่วนนะครับก็มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆบ้างแต่รวมๆแล้วทั่วไทยท้องฟ้าปลอดโปร่ง ซึ่งมาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปในวันนี้ก็จะมีลมตะวันตกนะครับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ดูตามแอนิเมชันลูกศรสีแดงนะครับสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะมีลมใต้รวมถึงลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมดังนั้นภาคใต้กับภาคตะวันออกก็มีโอกาสนะครับมีฝนตกได้บ้างประมาณ 30 ของพื้นที่ สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานภาคกลางตอนบนเราดูจากแอนิเมชันของลมมีลมตะวันตกลมใต้ปกคลุมแต่ปกคลุมด้วยกำลังอ่อนดังนั้นโอกาสที่จะมีฝนตกแบบได้น้ำได้เนื้อเหมือนกับพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ก็จะลดลงไป และเราสังเกตนะครับในพื้นที่อ่าวไทยบริเวณปลายแหลมยวนก็มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ซึ่งหย่อมนั้นแหละครับมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันแล้วเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้บริเวณจังหวัดสงขลาและจังหวัดพัทลุงในช่วงตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนของปริมาณน้ำฝนในวันที่ 28 มีนาคมก็จะพบว่าส่วนใหญ่พื้นที่ภาคใต้มีโอกาสมีฝนตกนะครับในจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดสงขลารวมถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับไทยตอนบนก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกในจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับเนื่องจากลมตะวันออกเขาปกคลุมแล้วตวัดเป็นลมใต้นำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าไปนะครับ สำหรับในส่วนของอุณหภูมินะครับตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเนื่องจากหย่อมความร้อนเขาขยับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยอย่างเต็มเปี่ยมและปกคลุมเป็นแพใหญ่ดังนั้นอากาศก็จะร้อนในตอนกลางวันส่วนตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นบ้าง เนื่องจากลมตะวันตกนะครับเขาพัดมาจากแผ่นดินใหญ่แล้วลมนั้นแหละเขาจะนำความเย็นเข้ามาในบ้านเราทำให้บ้านเราในตอนเช้ามีอากาศเย็นโดยเฉพาะภาคเหนือ เรามาดูตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม ดูจากเส้นความกดอากาศนะครับก็จะพบว่าในพื้นที่ประเทศจีนมีมวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมในพื้นที่อีสานภาคกลางภาคตะวันออก แล้วทุกคนลองคิดภาพตามนะครับก่อนหน้าวันที่ 29 นั้นบ้านเราเนี่ยมีอากาศร้อนอยู่นะครับเมื่ออากาศร้อนมาพบกับอากาศเย็นมันก็จะเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นมากไปกว่านั้นมวลอากาศเย็นเขาลงมาเขาก็จะมาพร้อมกับลมตะวันออกเฉียงเหนือลมตะวันออกเฉียงเหนือมาบรรจบพบเจอกับลมตะวันตกลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ดังนั้นนะครับในวันที่ 29 มีนาคมจนถึง 31 มีนาคมไทยตอนบนจะมีฝนตกกระจายหลายพื้นที่ ซึ่งมาดูนะครับในส่วนของปริมาณน้ำฝนฝนเริ่มตกตั้งแต่วันที่ 29 เป็นต้นไปในพื้นที่ภาคอีสานตอนเช้าตรู่นะครับต้องระวังในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญบ้านดงสวรรค์บ้านธาตุมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษนะครับต้องระวังในวันที่ 29 เวลาประมาณตอนเช้าตรู่ ส่วนเวลาประมาณตอน 7 โมงเช้าก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกทั้งหมดตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง ซึ่งมาดูในช่วงบ่ายๆวันที่ 29 การตกของฝนนะครับก็จะขยับเข้ามาตกในพื้นที่ภาคตะวันออกอีสานเกือบทุกจังหวัดมากขึ้นซึ่งภาคตะวันออกมีฝนตกในจังหวัดตราดจันทบุรีระยองอำเภอแกลงพัทยาชลบุรีนครนายกฉะเชิงเทราสระแก้วส่วนอีสานนะครับก็มีฝนตกในจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิสุรินทร์นางรองบุรีรัมย์ศรีสะเกษขุขันธ์ศิลาลาดพยัคฆภูมิพิสัยบัวใหญ่ชัยภูมิรวมถึงพื้นที่อำเภอชุมแพขอนแก่นบ้านนาคำบ้านดงสวรรค์ มาดูในวันที่ 29 ตอนเย็นฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคอีสานสำหรับภาคใต้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนื่องจากมวลอากาศเย็นเขาลงมาเขาจะมาบรรจบพบเจอกับลมตะวันตกที่ปกคลุมภาคใต้อยู่ก่อนหน้านี้ดังนั้นภาคใต้นะครับก็ต้องระวังมีโอกาสมีฝนตกได้ในวันที่ 29 จนถึง 31 มีนาคมนะครับ มาดูในวันที่ 30 เวลาประมาณตอนเช้าตรู่ วันที่ 30 เป็นวันที่มีฝนตกหนักหลายจังหวัดนะครับในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนดูตามสีนะครับโมเดลบอกว่าภาคกลางเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและอีสานมีฝนตกหนัก ซึ่งเรามาดูกันว่าจังหวัดไหนบ้างต้องระวัง สำหรับภาคเหนือนะครับมีฝนตกได้ในจังหวัดอุตรดิตถ์ บ้านสวนป่าศรีสัชนาลัยสวรรคโลกทุ่งเสลียมศรีสำโรงสุโขทัย บ้านนายางบ้านชาติตระการบ้านใหม่พิษณุโลกปลานกระต่ายบ้านลานตาบัวกำแพงเพชรบ้านโอ่งมะค่าบ้านโค้งวิไลเนินมะปรางพิจิตรบ้านใหม่ตะพานหิน บางมูลนาค ชุมแสง นครสวรรค์ ภาคกลางนะครับบ้านไร่ จังหวัดชัยนาท หันคา รวมถึงพื้นที่อินบุรี โคกสำโรง ท่าช้าง วงเวียนสระแก้ว อ่างทอง ศรีประจัน สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สองพี่น้อง กำแพงแสน บางเลน นครปฐม สมุทรสาคร กรุงเทพ และปริมณฑล ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกก็มีโอกาสมีฝนตกในจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี พนมสารคาม ชลบุรี พัทยา สัตหีบ ระยอง ปลวกแดง ชุมแสง หนองใหญ่ อำเภอแกลง จันทบุรี ตราด มาดูอีสานกันต่อ อีสานมีฝนตกหนักนะครับในจังหวัดนครราชสีมา บำเหน็จนรงค์ ชัยภูมิ บัวใหญ่ สุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ กระสัง ศรีขอรภูมิ ห้วยทับทัน รวมถึงพื้นที่ศิลาลาด อำเภอสตึก คูเมือง มหาสารคาม กาฬสินธุ์ อีสานเกือบทุกจังหวัดต้องระวังในวันที่ 30 ตอนเช้าตรู่ มาดูตอนบ่ายวันที่ 30 มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออก ย้ำว่าทุกจังหวัด ภาคกลางตอนล่างทุกจังหวัดตั้งแต่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงไป ภาคกลางฝั่งตะวันตกและภาคเหนือฝั่งตะวันตกบางส่วน ไล่ลงมาจากจังหวัดตากจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีฝนตกหนักนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลในวันที่ 30 ตอนบ่ายก็มีฝนตกหนักนะครับ สำหรับตอนเย็นในวันที่ 30 มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคกลางฝั่งตะวันตก เรามาดูตอนเช้าในวันที่ 31 มีฝนตกหนักเหมือนเดิมในพื้นที่ภาคตะวันออกทุกจังหวัด เน้นจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่วนภาคกลางก็มีฝนตกหนักเน้นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง ท่าช้าง ศรีประจัน สุพรรณบุรี อู่ทอง ห้วยกระเจ้า สองพี่น้อง กำแพงแสน บางเลน ปากเกร็ด สามโคก นครปฐม กาญจนบุรี โพธาราม จอมบึง ราชบุรี สำหรับตอนบ่ายฝนยังอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง รวมถึงภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ สำหรับภาคใต้ก็มีฝนตกหนักเหมือนกันในจังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา จังหวัดระนอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดชุมพรนะครับ มาดูตอนเย็นในวันที่ 31 มีฝนตกหนักในจังหวัดกระบี่ จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพังงา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดภูเก็ตนะครับส่วนไทยตอนบนก็ยังมีฝนตกได้บ้างในจังหวัดจันทบุรี สระแก้ว และจังหวัดตราด เรามาดูนะครับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 7 เมษายน จากแอนิเมชันของลมก็จะพบว่าลมยังคงปกคลุมเป็นลมตะวันออกในพื้นที่ไทยตอนบนและพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นไทยตอนบนในช่วงวันที่ 1 นะครับก็ยังมีโอกาสมีฝนตกได้เนื่องจากลมตะวันออกปกคลุมและลมตะวันออกนั้นเขาจะพามวลเย็นลงมาด้วย แล้วมวลเย็นก็จะมาปะทะกับความร้อนทำให้มีฝนตกได้ ส่วนในวันที่ 2 เมษายนนะครับเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าลมตะวันออกมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องแล้วไปกระตุ้นให้มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ภาคใต้ดังนั้น 2 เมษายนพื้นที่ภาคใต้ต้องระวังเพราะว่ามีโอกาสมีฝนตกหนักเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวผ่านในพื้นที่ภาคใต้ สำหรับในวันที่ 3 เมษายนพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องระวังเรื่องฝนตกหนักนะครับเนื่องจากลมตะวันออกมีกำลังแรงมากๆและเรามาดูนะครับแผนที่อากาศในช่วงตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนเป็นต้นไปเราดูนะครับเริ่มมีลมตะวันตกตวัดมาจากมหาสมุทรอินเดียแล้วพัดโค้งตวัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือมากขึ้นหลังจาก 7 เมษายนโดยมันเนี่ยจะชัดเจนมากๆนะครับในช่วงวันที่ 10 เมษายนและ 11 เมษายนดูตามภาพแอนิเมชันของลมนะครับมีการพัดมาจากมหาสมุทรอินเดียแล้วมหาสมุทรอินเดียนั้นเป็นแหล่งความชื้นชั้นยอด แล้วลมตะวันตกนั้นแหละครับมันก็จะนำความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียตวัดพัดโค้งเข้ามาปกคลุมไทยเราเหมือนกับฤดูฝนนะครับฤดูฝนเนี่ยจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมผ่านมหาสมุทรอินเดียแล้วนำความชื้นเข้ามาในบ้านเราและในวันที่ 11 ก็เหมือนกันลมตะวันตกเขาไม่ได้พัดมาจากแผ่นดินใหญ่แต่เขาพัดมาจากมหาสมุทรดังนั้นไทยเราก็ต้องระวังนะครับและเป็นสัญญาณว่าฤดูฝนปีนี้มาเร็วแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับซึ่งบอกกับทุกๆคนว่าในต้นเดือนเมษายนนี้ไทยเราสภาพอากาศจะแปรปรวนมากๆนะครับก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ